เรามั่นใจเส้นชัยของเรา
นั่นไงเป็นดักไปสู่พลโลก เจอกันพบหน้าแล้วกันพี่ อ้าว โอ้โหเฮ้ยมันแหลกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดพ้นมาแล้วเว้ย
โอ้ยน้ำเย็นดีอ่ะ
โอ้โหแม่งอย่างเยอะ นั่นไง ยังติดใจน้ำอยู่เลยพี่
เออน้ำเย็นดี
โอ้โหแม่งไอ้นี้ก็นั่นด้วยกัน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ่ะให้พี่ขึ้นก่อนเลยอ่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะ
นี่
ตาอิงมั่ง
อุ้ย อู้อู้ไปแล้วล่วงแล้วกู
อิงไม่ไปเหรออิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ขึ้นได้ปะ
โอ้ยพี่ปุ้มให้น้องไปก่อน
เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย
เฮ้ย ไม่มองไม่เห็นว่ะ
ฮะ
มองไม่เห็นไอ้สามเหลี่ยม
สงสัยต้องไอ้นี้แล้วว่ะ
อ้าวขึ้นมา ไหนปุ้มอยู่ไหนวะอ้าว ไม่บอกนะ
นั่นไง จะมาฟังทำไมตอนนี้ จะว่านายใครล่วงลงมาอีกเนี่ยเป็นภาระลูกหลานต่ออีก โอ้กำลังขึ้นได้ดีอ่ะใครไม่พังทิ้งไหนอย่าให้นั่นไงใครพังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้รู้ นั่นคือนั่นลื่นไป ทันไหลเลย
อ่ะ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  พี่รีบขึ้นมาดิ
ขึ้นยังไงมันไม่นิ่ง
เออนั่นน่ะเห็นปะ
โอ้ยได้แล้ว นั่นไง
วิงการเดียมเลวิโอซา
นั่นไงไปต่อ ไปข้างหน้าเฮ้ยไป ไปข้างหน้าอุตส่าห์รอดมาถึงตรงนั้นต้องมาตายอีก สร้างสามเหลี่ยมสร้างสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสร้างไม่ได้สร้างไง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสร้างไงวะ
เออ
สร้างไงวะสามเหลี่ยม มันรู้อยู่คนเดียวแล้วมันไม่บอก
สามเหลี่ยมไง
เฮ้ยทำไมมันทำไมพี่สร้างไม่ได้วะ
เออพี่สร้างไม่ได้เหมือนกัน
หรือว่าจะติดของอะไรวะ <laughs> ตายอย่างอนาถมากอ่ะ
โคตรทุเรศ
ตายแบบอนาถแล้วไหลลงไปด้วยนะ
วิงการเดียมเลวิโอซา
โอ้เดี๋ยวพี่ก็เจอข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็เจอไอ้ข้างหน้าเดี๋ยวพี่
วิงการเดียมเลวิโอซาวิงการเดียมเลวิโอซา
ได้แน่
เจ็บว่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ไหนทำอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องไปข้างหน้าพี่
ฮะไปข้างหน้าเหรอ
ไปข้างหน้าเดี๋ยวนั่นนั่น
มาแล้ว โอ้โห
โอ้ยโอ้ยรอดรอดรอดโอ้รอดรอด
ไม่เอาแล้วกันเลือด
เอาสีเขียวๆด้วยพี่เอาสีเขียวๆด้วยเอาแอนด้วยพี่
เออไม่เอาของพวกนี้มันไม่ต้องเอา
โอ้โห
เอาเอาหยิบของก้อน
ข้างหน้านี่ต้องเอาเลยข้างหน้า
สรุปคือต้องยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ ผมต้องเก็บไอ้สีเขียวๆเพื่อมาเก็บ อี เอ็กซ์ อี อันนี้พี่สร้างอันนั้นอะสร้างกล่องสร้างกล่อง กล่องมันลอยน้ำได้
ได้เหรอ
ผมไม่ลอยด้วยจมด้วย
มันมีแต่กล่องไม้กล่องไม้ลอย
เฮ้ย
น่ะ
ชิบหายแล้ว ไอ้แซ่ ผมไม่ตายเลย เฮ้ยคนนี้ว่าก็เรียกคนดวงแข็ง
แม่งมียิบมีย่อยตลอด
เชี่ย
ขีบขีบมันจะมีไอเทมพี่พวกของ
เกมนี้พี่เล่นคนเดียวแล้วกัน
มี skill
โอ้โห สบายเลยเว้ย กด E กด E พี่
นะ
กด E กด E ที่หีบเออ
โอ้โห
ทำไมเลือดพี่เหลือแค่นั้นวะเนี่ย
เหมือนเป็นเหมือนคนตายไหม ไปไหนต่อทีนี้ ลงน้ำแน่เลย
ลงข้างล่างดำน้ำพี่ลงน้ำ
เฮ้ย
เอาเขียวเขียวเขียว
อุ้ย หัวโขก
เอออี เอ็กซ์ เอ ชุดนี่มัน เช็คถ้วย โอ้ยมาเลนมาเลน มาเลน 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 งั้นกลับไปเอาขวดอ่ะ
Wingardium Leviosa
มันยิงยิงกันเองได้ เออ สุดยอด
โอ๊ย
ด้านหลังพี่ด้านหลัง ไม่ดูอะไรเลย
เจ็บนะเฟ้ย
มันใครมาดันเนี่ย ใครมาดันเนี่ย
ใครจะกล้าเสี่ยงไปไหม
อ้าอ้านี่ไปรอดแล้วกูรอดแล้ว
ยิงไปก่อนเลย
อ้าแอนแอน ข้างล่างเขียวเขียว เขียวเขียว เฮ้ย มีประเด็นมีประเด็น เออเออ ไอ้นั่นหลุมหลุม หลุมหลุม หลุมแล้วใครมา หลุม เกียร์กระจายมันคือตกน้ำ เอาพอจะขึ้นแม่ง ลอย ตายตายหมด ตายหมด ตายหมด โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
วิงการเดียมเลวิโอซา
ตัวจริงนี่แม่งตายแล้วล่ะ
อืม
ไปแล้วไปอ้าวเฮ้ยไม่ไม่กระโดดตรงนั้น
อืม สเต็ปเว้ยดูสเต็ปดูสเต็ป
ดูสเต็ปนั่นนะโดนของไฟ หน้าไหม้เลย
เอาชิบ หาย
นั่นไงสเต็ปกูไปแล้ว
สะพานหักก็ไม่บอก
สเต็ปนรก โอ้ย ใครวะ
กำปั้น
ใครวะ ไม่ไปอย่างง่ายๆอ่ะไปอย่างนิ่มเลยเมื่อกี้ ไปด้วยกันนั่นไง บอกแล้ว
ไม่ต้องเอาถึงสองด่านหรอกด่านเดียวให้รอดเถอะ
ไอ้เขียวๆหมดยังเลย
อืม
นี่ ไปไหนแล้วตัวนั้น ไอ้ตัวยุ่งไปไหนแล้วตัวยุ่ง
สเต็ปเว้ยสเต็ป
โอ้โหดูดูสเต็ปเดี๋ยวจะไปดูสเต็ปเราเนี่ยสเต็ปเดี๋ยวสเต็ปหยุดก่อน
Wingardium Leviosa
อุ้ยไม่สเต็ปสเต็ปอย่าลากบอลมาเลยครับ นี่แม่งสเต็ปวัดใจตรงนี้เลย
เอาดิ เอาเลย โอ้ยกูไปก่อนเลย
แน่แน่แน่ไอ้นี่ไอ้นี่จำได้ สเต็ปสเต็ปวัดใจเดี๋ยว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 คุณรอดแล้วสเต็ปวัดใจ แน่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 มันยังจะหวงอีกนะจะหวงอีก มันยังจะหวงอีก มันยังจะหวงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอา โอ้ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย เฮ้ยพี่ มีน้ำเขียวข้างล่างด้วยพี่สนใจเปล่าอยู่ อยู่น้ำเปล่า อยู่น้ำเขียวเปล่า อยู่น้ำเขียวข้างล่างเปล่า เอา เอา นั่นไงโดนเผาไปเดี๋ยวพี่ไปช่วยด้วย โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยยิงหน่อยเออ เฮ้ย บอกว่าช่วยยิงไม่ใช่ช่วยพามาการไปช่วยตกลงมันศัตรูปะเนี่ย ไอ้ โอ้ย แม่งรู้สึกชีวิตแม่งอยู่ยากเหลือเกิน
เย้
อ่า
I am the Viking. I can't find. I can't find. <laughs> I can't find.
ไอ้สองคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงโอ้โห